ออมสิน หาญณรงค์ ลูกชาย ลูกตาล จริญญา นักบินหนุ่มสุดหล่อโปรไฟล์ดีเก่งครบเครื่อง เป็นอีกหนึ่งทายาทคนดังที่ทั้งหล่อและเปี่ยมไปด้วยความสามารถสำหรับ ออมสิน ธัชธรรม หาญณรงค์ ลูกชายคนโตของอดีตนักแสดงและรองนางสาวไทยปี 2532 ลูกตาล จริญญา หาญณรงค์ ที่วันนี้เติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบทั้งรูปร่างหน้าตาและเส้นทางอาชีพที่น่าภาคภูมิใจ คุณแม่ลูกตาลที่หลายคนรู้จักจากเวทีนางงาม และวงการบันเทิงไทย เป็นคุณแม่ที่ดูแลลูกๆ ทั้ง3คนอย่างดีทั้งออมสิน เอเชียและองศา ซึ่งตอนนี้ทุกคนเติบโตมีหน้าที่การงานกันหมดแล้ว โดยเฉพาะลูกชายคนโตออมสินที่เดินตามความฝันในสายการบินจนกลายเป็นนักบินสุดหล่อที่ใครเห็นก็ต้องสะดุดตา ก่อนหน้านี้แม่ลูกตาลเคยโพสต์ภาพของออมสินขณะสำเร็จการศึกษาด้านการบินในประเทศไทย และกำลังจะเดินทางไปศึกษาต่อที่ GanderFlightTraining ประเทศแคนาดา ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันฝึกบินที่มีชื่อเสียงระดับโลก ล่าสุดอินสตาแกรมส่วนตัวของออมสิน เผยให้เห็นภาพเจ้าตัวในชุดนักบินสุดเท่คาดว่าเจ้าตัวได้สำเร็จการศึกษา และพร้อมก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพอย่างเต็มตัวบอกเลยว่า หล่อที่มีเสน่ห์และโปรไฟล์ไม่ธรรมดา แบบนี้ต้องจับตามองกันต่อไป เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทายาทคนดังที่ทั้งเก่ง และหล่อครบสูตรสมกับเป็นความภาคภูมิใจของคุณแม่ลูกตาลและครอบครัวจริงๆ